สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่มอนมาจันเด้อมาเบิ่งกุ้งพี่น้องเพราะว่าเอาอาหารมาพร้อม เอาอาหารมานี่เอาอาหารลงรถอยู่ไปไปเบิ่งกันพี่น้องนี่ แม่มอนเอาอาหารมา ที่จันพี่น้อง กำลังเอาลงอยู่โอ้ยแม่มอนเอารถ เอาอาหารลงสรถ อยู่ที่จันพี่น้อง เอาอาหารมาลงเหมือนจักหน่อย ลูกน้องเขาจะอันเพิ่นเอาลงแล้วก็สิไป สุ่มเบิ่งกุ้งพี่น้องว่ามันได้จักตัวแล้ว ปูดำ สมชื่อว่าปูดำแต่ดำปึ๊ดเลย อันนี้บ่ออัน กุ้งอยู่อันที่จันทน์พี่น้องบ่อกุ้งอยู่ที่จันทน์อันนี้บ่ออยู่ทางนี้คืออันเฒ่าแก่ของแม่มอนพาทำสิอัน เช่าพี่น้องบ่คืออยู่ที่อันจันทน์คันอยู่จันทน์แล้วแม่นของเพิ่นเบิด ของของเพิ่นเบิดสองสามฟาร์มนี่พี่น้อง สิเป็นของเพิ่นอยู่แถวนี้บ่อเฮาเช่าพี่น้อง ไปเบิ่งกุ้งกันเนาะ ว้าย ไอ้ตัวตะดื้อไอ้ตัวดื้อไอ้ตัวดื้อ มีมัดไหมเนี่ยไม่มีเว้ย <laughs> นี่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  แมว เมียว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 แมวสามสีงามๆเว้ย แมวสามสีงามค่ะ ไปเบิ่งกุ้งกันก่อน ต้องมาดิ เบิ่งกุ้งกันก่อนพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ใส่หมวกจ้ะเว้ย เอาหมวกก่อนเอาหมวกเฮือนก่อนเอาเอาหมวกอยู่รถก่อน พี่อันเอามอไซค์ไปบ่ ขี่มอไซค์ไปติ ย่างไปอ๋อย่างไปก็ย่างถ้าไปสิขี่มอไซค์ก็ขี่นำ ไปเบิ่งกุ้งกันพี่น้องแถวนี้ โอ้แดดดีเลยมื้อนี้ ออกแต่สวนนี่แหละก็สิไปอันเออบ่แม่นออกแต่บ่อเลยสิไปสวนพี่น้อง อ๋อนี่ก็สิเข้าสวน เอาเครื่องตัดหญ้าไปให้อัน ลูกน้องเขา ตัดหญ้า นี่ไปเบิ่งกุ้งก่อนแล้วก็สิมาชมเบิ่งกุ้งพร้อมว่าอัน มันสิได้จักโตแล้วพี่น้อง ต่อโล ไปเบิ่งกันเนาะ สิไปเบิ่งกุ้งบ่อเนื้อพร้อมใหญ่แล้ว ไปซุ่มกุ้งก่อน ฐานแกเพิ่นยังย่างไปอัน บ่อเนิร์ดเพิ่นไปเบิ่งกุ้งน้อยเพิ่นพี่น้อง เอากุ้งน้อยเพิ่นยังมา อันนี้บ่ได้ ย่างไป จะมาซุ่มกุ้ง
ไอ้บ่อนี้เจ็ดสิบละอ้าวละเออ นานละ เอาละบ่อไหนก็บ่อไหน ไอ้เดี๋ยวเอาไปวัดอันตรายหน่อย
มาสู่เมืองกุ้งเด้อพี่น้อง ว่าสิได้จักอันนั้นแหละสองตัวนี่มีอันสองบ่อนี่เฮี้ยงกันนี่ก็ตัวใหญ่ๆอยู่ที่จันทน์กุ้งอยู่จันทน์งามเด้อพี่น้องเอ้ย มันนับไส้มันเบิ่งว่ามันสิไส้จักโตเลยพี่น้อง ประมาณอัน สิบวันเฮาก็มาสิมาสุ่มตัวหนึ่ง มาสุ่มไส้
สี่ตัว สามจุดศูนย์สองสามพอดีโอเค
ไปนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
พูดตะแกอันอาตะแกแบบว่าอันทั้งอันนั้นพี่น้องทั้งอันนั้นเดียวนี้ เพิ่นสิเลี้ยงแบบว่าอันทันสมัยเนาะบ่คืออันสิบกว่าปีขึ้นหลังนี่ แต่ข้าแม่ม่อนเลี้ยงกุ้งแบบกุ้งกุลาดำแม่ม่อนสิสาอันใส่ถังได้พี่น้องใส่ถังสาด
เจ็ดสิบสองตัว หนึ่งจุด
ตอนนี้เพิ่นสิมาเอา
เจ็ดหนึ่งจุดแปด
อาหารมาก็มาเทใส่หั่นแต่ฮอดนาทีมันมันก็สิหว่านเองพี่น้อง
หนึ่งจุดแปด
แต่เดี๋ยวนี้
เอาบ่อโน้นเลยมา เจ็ดสิบสองตัวหารด้วยหนึ่งจุดสอง
นะ
หกสิบตัว
หกสิบตัว
ไอ้ตรงนี้บ่อนี้หกสิบไอ้ตอนก่อนมันเจ็ดสิบ
อ่า เอาลองบ่อนี่อีก ถึงใส่บ่อนี่พี่น้องกี้นี่บ่อนี่ เอาได้ตามกำหนดมันก็สิจับพี่น้องประมาณสามสิบห้าตัวต่อโลเราก็จับแล้ว ตอนนี้มันได้ห้าสิบกว่าตัวเราก็เลี้ยงไว้ก่อน เราก็เลี้ยงไว้ก่อนอีกจักสิบกว่ามื้อพี่น้องแล้วมันก็ได้แล้วเราค่อยจับ มาเบิ่งกัน
สามจุดสี่ ไป สามจุดศูนย์สี่ หกสิบห้าตัว
หนึ่ง จุดเก้า
ห้าสิบสองตัว อืม
ห้าสิบสองนะ
อืม
ตัวนี้ห้าสิบสอง
เออ ลงมาสิบไซส์
โอ้โหลงมาสิบใส่เลย
โอเค อืมเอา
ลงมาสิบใส่พี่น้อง
โอเคจบข่าว ห้าสิบตัวแล้ว
มาซุ่มอันใส่แล้วก็สิ เมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ บ่ได้แม่นเมื่อดอกออกกันนี่ก็มาซุ่มมันใส่กุ้งเมื่อกี้นี่แหละมันได้ประมาณมันเลยก็บัดสิเข้าสวนพี่น้อง อันกุ้งนี่ก็สิประมาณสักสิ้นเดือน ประมาณสักสิ้นเดือนพี่น้องอาทิตย์หนึ่งมันลงตั้งสิบไส้ไปเลยพี่น้อง อ่ะคือแบบนี้แหละหมายว่าอัน มันอยู่อันหาสิบ หาสิบสี่เนาะ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งมาสุ่มอีกมันก็สิได้อยู่ประมาณ สี่สิบโตพี่น้องบัดนี้อีกอาทิตย์หน้าก็จะ สี่สิบโตแล้วก็ประมาณสามสิบโตหรือว่าสามสิบห้าอีหยังก็ว่าไปเนาะ แล้วก็สิรุดแบบนี้เฮาก็สิได้ตามประมาณของมันแล้วเฮาก็จะ สิจับพี่น้อง มันก็สิได้โลหนึ่งสองร้อยกว่าบาท สองร้อยแปดสิบ เดี๋ยวมันกินเบิดไป อาหารไปแบบ สองตันสามตันเลยพี่น้อง ถ้าเราเลี้ยงไปอีกประมาณสักสิ้นเดือนนี่ มันก็สิ ได้อยู่จับกับประมาณสัก สามสี่ตันพี่น้อง มันได้ราคาดีเขาก็จับไปสิ ซ่อมเครื่องแล้วพี่น้องพี่น้องก็เข้าสวนพอดีอันเครื่องตัดหญ้ามันบ่ค่อยดี โอ้ยขนุนโคตรเราอยู่บ้านกา ทุกเต็มต้น ขนุนนี่เต็มต้นเต็มเฮือนเลยขนุนก็ได้หลาย พอดีอันมาจะให้อันน้องสแกเพิ่นเบิ่งเครื่อง แต่จะเอาเข้าสวนพี่น้องออกตัวนี้ไปเข้าสวน
มีมากินไหม
ฮะ
มีฮะ
บ่ มีเงินกันหลาย
ว่า
เงินกันหลาย
คือลูกค้าให้กินแล้วจะไปกินนะ
ใช้ผู้พา โอ้ยเมื่อย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้กันเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจแม่มอนหน่อยเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มอนหน่อยเด้อค่ะ ให้แม่มอนมีกำลังใจลงคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย